เมื่อไหร่จะมาเนี่ย
น้ามารอใครเนี่ย
อ๋อแฟนคลับแม่สีตังจ้ะ
ฮะ น้าเป็นแฟนคลับแม่สีตาง
ใช่
ถามจริงเป็นแฟนคลับหรือเป็นแฟนเก่าเอาแน่แน่
จะบ้าเลยน้าได้แต่ภายในภายนอกน้าไม่เคยได้
โอ้
โอ้ผู้จัดการมาแล้ว
สวัสดีครับสวัสดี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 
สวัสดีครับ
ปะโถมาจากไหนนี่คุณลุง
ออกมาจากสุพรรณจ้ะ
สุพรรณ
ถามก็เป็นสุพรรณเลยแหละ
อำเภออะไรเนี่ย
อ๋อบางมัจฉาภาชีจ้ะ
อำเภออะไรมัจฉาภาชี
บางปะมาจ้ะ
ก็จะมาประมายังไง
มัจฉา
ม้า
ภาชี
ปลา
<laughs> รวมกันที่รวมให้ได้ใช่สัตว์รวมให้ได้
อ๋อคนบางปะมา
จ้า
อ๋อคนสุพรรณ
ใช่
ปะโทวันนี้นี่ทางเย็นๆของเราเนี่ยได้นำแม่สีตางเนี่ยวันนี้จะมาเซ็นสัญญา
โอ้ถูกแล้วแม่สีตังดัง
เอางี้ดีกว่าที่คุณลุงจำได้ว่าแม่สีตางมี character สะบัดอะไรที่แม่สีตางชอบพูดอะ
สะบัดฟันต่อไม่รอแล้วนะ
สะบัดต่อไม่รอแล้วนะ เดี๋ยวเอาน้ำเนื้อมาแจกให้แฟนคลับแม่สีตางด้วย
อ๋อได้เลยครับได้เลยครับนี่แฟนคลับใช่ไหม
นะ เฮ้ยเรานัดแม่สีตางกี่โมงเนี่ยโอ้โห
นี่ให้คุณลุงเลยใช่ไหมครับ
เดี๋ยวให้คุณลุงเดี๋ยวให้คุณลุง
นี่เลยครับเย็นๆน้ำจับเลี้ยงจากสมุนไพร12 ชนิดครับผมนี่น้ำตาลน้อยลงสดชื่นดับเผ็ดดับร้อนได้ดีเยี่ยมเอาไปเลยคร่
นี
นี
ับนี่่
กินให้ชื่นใจ
ได้จ้ะ เปิดฝา
เปิดฝาสิ
กินน้อยๆจ้ะเบาหวาน
อ๋อ
น้ำตาลน้อยกินได้เอามาแล้ว
เฮ้ยเอาคนมาไปนองนอกไป ใครเนี่ย
นี่จำไม่ได้เลยแม่สีตาง
เฮ้ยแม่หวัดดี
สวัสดี
โอ้ย
นี่ฉันก็เพิ่งกลับจากมาเลเนี่ยเขาก็พาฉันไปที่นู่นที่นี่แต่ฉันไม่ค่อยได้ทำอะไรแล้วเดี๋ยวนี้ฉันอิ่มตัวเลย
แฟนคลับแม่เรียกมาเขามารอเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีนี่ตามมาประจำเลยเขาชื่อไม้
ไม้ไหนอะ
ไม้รู้จักเลยใครอะ
เขาเป็นแฟนคลับแม่มาตั้งหลายปี
แฟนคลับอยู่กับฉันมาแต่สมัยอยู่พันนกเขาขายกล้วยทอดอยู่นี่ผวยเปรี้ยว
แม่นี่รู้ลึกนะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเรียกฉันเซ็นสัญญาใช่ไหมแต่ฉันไม่อยากมีปัญหานะฉันเซ็นสัญญามีปัญหาเยอะมากเลยล่าสุดฉันก็ไปเพิ่งไปรับรีวิวอาหารหมามาเขาบอกฉันเคี้ยวไม่สวยฉันก็
วันนี้
เลยแคนเซิลไปเลย
เดี๋ยวนี้แม่รับรีวิวอาหารหมาเหรอ
อ๋อก็จะรับอะไรแปลกๆอะไรแบบนี้
แม่แล้วแม่รับของผมแล้วแม่ไปรับตัวอื่นไม่ได้นะ
แม่ไม่รับตัวอื่นหรอก เมื่อวานก็โอ้โหได้มา6 ตัว
หวย
แมว ไม่รู้ใครปล่อยมาเข้าบ้านฉันหมดเลยขี้เหม็นหมดเลยก็เอามาเลี้ยง
อ๋อแล้วรักสัตว์
ใช่
แม่ดูสัญญาไหม
โอ้แม่ไม่ค่อยดูหรอกพักหลังเขาจัดพิธีกรไม่ค่อยคล่องเลย
สัญญาไหนอะ
สัญญาคุณากรหรือเปล่า
ไม่ใช่
ฉันนี่ตลกฉันก็เล่นมุกได้แต่ฉันไม่ค่อยเล่นแหละจะให้ฉันเล่นแล้วคนขำ
ไม่ได้มุกตลกได้เหรอ
ฉันเล่นได้
เนี่ยเขาคงเขากลับได้ไหม
คำกลับได้หมดเลย
จริงหรือเปล่า
เจ้าหรือปิง
เฮ้ย
เก่งจังเลย
ท่านแน่
แค่นั้น
เนี่ยไอ้บ้า
อาใบ
ไอ้เฮีย
ไอ้สัตว์ จะมาด่าฉันทำไมเนี่ยฉันไม่ใช่ตัวตลกอะไรเธอ
แม่ดูไวนะ
ฉันไว
อ่ะโอเคไหนๆวันนี้แม่มาร่วมงานกับเราแล้วแม่รู้สึกยังไงครับ
ฉันก็รู้สึกดีใจนะที่ได้มาร่วมงานเป็นพรีเซนเตอร์
เซนเตอร์ฮะ
พรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์น้ำสมุนไพรอันดับหนึ่งของประเทศนะคะ
แม่
ดีใจมากเลย
แม่จ๋าเซ็นสัญญาเลยแม่
ได้เดี๋ยวฉันจะเซ็นให้แต่ว่าอย่าตุกติกอะไรนะฉันไม่ชอบนะ
แม่มหาเทวี
สวัสดีเยาวรุ่น
แม่ ฝากเก็บไข่ด้วยค่ะไข่โผล่ค่ะแม่
ขอโทษขอโทษมาถึงนี่แล้วสบายใจได้รับรองว่าที่นี่ปังปุริเย่แน่ๆ
ป๋อง
ป๋องไหน
ของไหนแล้วครับไม่ใช่ค่ะ
แม่มหาเทวี
คุณแม่มหาเทวี
ใช่ลูก
คุณแม่มหาเทวีค่ะ
นี่ไง
ใคร
ไม่เนี่ยใครอ่ะ
อันนี้คนแบกเสลี่ยงคุณแม่
เพนกวิน
ใช่ใช่
นั่นฉันเอาแม่ลง
เอาลงเอาลงค่อยๆลงนะค่อยๆลงนะ
เอาแม่ลงหน่อย
ช้าๆนะแม่ก็เสียวเหมือนกันแม่ก็เสียวเหมือนกัน ดีมากดีมากเอาล่ะ
อุ้ยกำลังดังเลยอ่ะ
แม่เชิญค่ะคุณแม่ทางนี้ค่ะ
ดีมากจ้ะน้องทิพย์
อันนี้คือทำอะไรกันอยู่คะเนี่ย
คือพอดีผมจะให้แม่สีตางเนี่ยเซ็นสัญญาเป็นพรีเซนเตอร์เย็นๆครับ
คุณพี่ครับตกรุ่นแล้วหรือเปล่า
ตกรุ่นได้ยังไงเธอนะเพิ่งดังใหม่ทำตัวถูกหรือยังที่อยู่วงการมาตั้งนานแหมดังนิดดังหน่อยแค่นี้มีคนแชร์นิดหน่อยฉันก็เคยเป็นมาก่อน
แต่ตอนนี้คำพูดเขากำลังฮิตติดปากเลยนะแม่
แม่บอกเขาไป
ติดปากได้ไงรู้จักไหมของฉันนะๆสะบัดต่อไม่รอแล้วนะ
อ่ะของแม่อะไรที่ดังๆนี่ของแม่เขามีสะบัดต่อไม่รอแล้วนะ
คุณแม่บอกเขาไป
เอาตอนนี้เลยเรียกว่าทุกคนพูดกันทั่วบ้านทั่วเมือง
พูดว่าไง
เยาวรุ่น
เฮ้ย นี่แหละคำนี้แหละเยาวรุ่น
คุณแม่พูดไปค่ะ
อ่ะเขามีเยาวรุ่นแล้วแม่
เยาวราช สวัสดีเยาวราชขอเก่ารักสักถุงได้ไหม
แม่เก่ารักอะไรแม่
เก่ารักตัวเอง
แม่
เนี่ยฉันจะไปถ่าย TikTok อันเนี้ยถ่ายที่เยาวราช
สุดยอดเลยนี่เขามีเยาวราช
คุณแม่อีกอันหนึ่งบอกเขาไป
คำนี้รับรองว่าจบไปเลยดีกว่าปังปุริเย่
เป็นบุญหูเขามีปังปุริเย่
หวายสิ้นคิดมากปังปุริเย่
ของแม่มีหรือเปล่า
โป้งปูเป็นพัทยา
อันเมื่อกี้ไปไหนล่ะ
ฉันกินประจำอ่ะ
ของคุณปังปุริเย่ของคุณ
อะไรฉันพูดอะไรไป
โป้งปูเป็น
โป้งปูเป็นพัทยา
โอ้อยู่ริมทะเลมีคำอื่นไหมแม่
มีอยู่แล้วคุณรูปหล่อ
อะไรฮะ
ไหว้สา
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 แม่เขาไหว้สา
โธ่ว่ายน้ำ
แม่ นี่ของแท้มีอะไรอีกว่ามา
จะบ้าตายรายวัน
ไม่บ้าตายรายวันของแม่อะไร
อุ๊ยฉันตกใจไลน์แมน
ตกใจเรื่อง
เขามาส่งผิดบ้านนะสิ
เขารออาหารการกินชอบกินอะไร
ตุ๊กแก่ทอด
นี่เขากินตุ๊กแก่ทอด
มึงแดกขนาดนั้นกูต้องแดกขี้แล้วแหละ มึงไปหาซะก่อนกูแล้วกูจะเอาอะไรอ่ะ
มีอะไรอีก
อีกอันเลยแม่ที่ทีเด็ดเลยค่ะ
ได้เลยนางทิพย์
Number one
โอ้โหคำนี้นี่ number one แม่
ที่คำพาย
อะไรอ่ะ
กูนึกไม่ออก กูนึกไม่ออก
เอาอย่างนี้แล้วกัน
นี่ฉันเซ็นเลยนี่เซ็นให้มันดูเลยว่าเบอร์ใหญ่มันเป็นยังไง
วันนี้ผมต้องกราบขอประทานอภัยด้วยนะครับ
เรื่องอะไรอ่ะ
ผมขอยกเลิกสัญญาแล้วกัน
อ้าว
นะฮะ
ผิดอะไรอ่ะเธอบอกฉันมาฉันผิดอะไรฉันผิดได้ฉันก็ต้องรู้ตัวที่เธอบอกว่าเซ็นสัญญาฉันก่อนฉันผิดอะไร
เอาอย่างนี้แล้วกันผมขอตัดสินเลยนะถ้าใครเต้นดีผมจับเซ็นสัญญาเย็นๆ
เอาตอนนี้สิเพิ่งบ่ายโมงเอง มึงจะไปเซ็นอะไรเย็นๆล่ะ
เซ็นตอนนี้เย็นๆ
มึงจะเอาตอนนี้หรือเอาเย็นๆนี่มันบ่ายโมงมันมีแดดเขาไม่ได้เรียกเย็นๆ
เซ็นสัญญาเลย
เซ็นเลยได้ยังไงล่ะมันไปเซ็นไกลไม่มีค่ารถหรอก
ถ้าใครเต้นชนะเต้นดีผมจับเซ็นสัญญาเป็นพรีเซนเตอร์เย็นๆเลย
กูไปไม่ได้เลย มึงมาลกขนาดนี้กูไปไม่ถูกแล้วแหละ
แม่ผมขอดูเลย
แม่เอาเลยแม่สู้เขา
ดนตรีมา เดี๋ยวๆไอ้หนูจะคนหัวลูก ตอนหนูคนหัวเดี๋ยวพาประเทศแล้วลูกไป
แม่เอง
เป็นไงเขาเต้นแล้ว
ธรรมดามาก
ไหนๆแม่มาแล้วสะบัดผมโชว์เลยได้ไหมโชว์เลย
ไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้ว
เต้นโชว์เลยแม่เด่นๆเลย
นี่มันท่าฉันอยู่แล้วท่าฉันนี่
เต้นต่อหน้ากล้องเลยถ้าเต้นดีเดี๋ยวผมจับเซ็นสัญญาพรีเซนเตอร์
ได้เลย
โอเค
สะบัดต่อไม่รอแล้วนะ
โชว์ นี่โอ้โห สุดยอดสะบัดไปแม่เยี่ยมโอ้โห โอ้โหสะบัดสะบัดแรงๆเยี่ยม
กูคิดไว้แล้วว่าพวกมึงอาจจะต้องทำกูแบบนี้ เดี๋ยวนะ มึงเปิดอะกูเต้นให้ได้กูไม่ว่ากูเต้นให้ทุกรอบแหละแต่กูถามว่าใครจะนวดคอให้กูบ้าง